สุขิโนจิตตังสมาธิยติเมื่อจิตมีความสุขแล้วสมาธิก็เกิดขึ้น โดยบ่เมื่อทีบเลยสมาธิก็เกิดขึ้น สำคัญที่สุดคือทำอย่างไรจะพอใจ คือหาคุณพ่อคุณแม่มูนี่มาซอย ว่าเป็นวัน ให้เพิ่นมาซอย ให้เฮามีสมาธิได้ คือหาคุณคุณงามความดีของเพิ่นเฮานี่เป็นหนี้เพิ่นมื้อนี้บาดนี้สิบ่เป็นขบฏเป็นทรยศหักหลังเพิ่นความหวังเพิ่นอยากให้เฮาบวชเฮาสิบวชความหวังเพิ่นอยากให้เฮาปฏิบัติธรรมดีงามเฮาสิเฮ็ด เมื่อทำไปทำไปคุณงามความดีพวกนี้เจริญขึ้นเป็นปุ๋ย เกิดความปีติปราโมทย์พออกพอใจละเอียดเขาจังหน่อยน้ำตาไหล บ่อยากอายไผ น้ำตาที่มันไหลออกมานั้นมันศักดิ์สิทธิ์ มันระลึกถึงคุณค่าอันลึกซึ้งแล้วมันจะก่อให้เกิดพลังแห่งจริยธรรม บ่ขี้ขลาดอยากเฮ็ดอยากทำย่างไปบิณฑบาตเห็นขนลุกขนพอง น้ำตาไหล ซาบซึ้งถึงคุณค่าเห็นเด็กหน่อยน้อยๆมาใส่บาตรเห็นคนทุกคนยากมาใส่คิดเอาคุณงามความดีซุหมู่นี่ จาคานุสติโอ้ยแต่กูบ่ทันได้บวชบ่เคยคิดอยากใส่บาตรให้พระกินจักเทื่อ ปัดกูมาบวชบางทีเขาทุกข์เขายากปานเนี่ยเฮือนกับตอบขอบอยู่ซ้ำเนี่ย ใครยังมาใส่บาตรให้เขาอยากได้หยังนำกู ถามเจ้าของเขาไปติ เขาบ่อยากได้เงินได้คำบ่อยากได้อีหยังเขาอยากได้บุญ อยากได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมีให้เขาอยู่บ่เฮาเนี่ย หรือสิมีแต่บาปสมบัติบัติ คันคิดได้จังซี่ คิดย้อนถึงศีลถึงสมาธิที่เรากระทำเกิดปีติปราโมทย์บ่ได้หลายก็สิได้หน่อยให้เขาเจ้าอยู่ดอกเนาะให้โตแน่ให้เพิ่นนำ